สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดขุนแผนนะคะ แล้วก็เป็นสมเด็จนะคะ แบ่งปัน องค์ละ สองร้อย บาทนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลย มีแบบเก็บปลายทางนะคะ แล้วก็มีแบบโอนนะคะ สนใจองค์ไหนปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งเลยค่ะ องค์ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นสมเด็จเนื้อสีดำนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อดำค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ พิมพ์ทรงสวยๆค่ะ หมายเลขหนึ่งนะคะ หมายเลขสองค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อสีดำเหมือนกันนะคะ สนใจนะคะ อยากดูภาพเพิ่มเติมนะคะ กดเพิ่มลายนะคะ ตามเบอร์โทรได้เลย ข้างหลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อสีดำนะคะ ปั๊มตายางนะคะ หมายเลขสองนะคะ หมายเลขสามค่ะ จะเป็นสมเด็จเกศชัยโยนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ หมายเลขสามนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ แล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้า เจ็ดศูนย์หนึ่ง นะคะ สามสี่สี่สี่ นะคะ มีบริการเก็บเงินนะคะ แล้วมีบริการเก็บเงินปลายทาง แล้วก็มีแบบโอนนะคะ หมายเลขสี่ก็จะเป็นเกศชัยโยนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ เนื้อเก่าๆเลยนะคะ คาบไข่นะคะ คาบกุนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หลังก็จะเป็นตายางนะคะ เป็นรูปเจดีย์นะคะ เป็นรูปตายางนะคะ เป็นเจดีย์นะคะ หมายเลขสี่ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขห้านะคะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ เนื้อหาเก่าๆแห้งๆเลยนะคะ นี่นะคะคาบไข่คาบกุนะคะ แบ่งปันนะคะในราคาสองร้อยบาทนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ เป็นตายางนะคะ เป็นรูปเจดีย์นะคะ หมายเลขห้าค่ะ แบ่งปันนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ทั้ง อี พี เลยนะคะ หมายเลขหกค่ะ พิมพ์ทรงสวยๆเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ สองร้อยบาท นี่นะคะ ซูมให้ดูเนื้อหาชัดๆนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ หลักเจ็ดก็จะเป็นปั๊มตายางเหมือนกันนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หมายเลขแปดค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ เนื้อแห้งๆนะคะ แห้งแก่งเก่าค่ะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางนะคะ หลังก็จะเป็นปั๊มตายางค่ะ หมายเลขแปดนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ นี่นะคะ เนื้อหามวลสารชัดๆนะคะ พิมพ์ทรงสวยๆนะคะ เม็ดแดงเม็ดเขียวนะคะ เม็ดดำนะคะ หมายเลขเก้าค่ะ สนใจองค์ไหนปิดตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ หมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบค่ะ ก็จะเป็นเกศทะลุซุ้มเหมือนกันนะคะ เนื้อเก่าๆนะคะ แห้งๆ หมายเลขสิบค่ะ นี่นะคะ เม็ดมวลสารนะคะ เนื้อเก่าๆสวยๆ หนึ่งถึงสิบนะคะ จะเป็นสมเด็จนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นขุนแผนนะคะ เป็นขุนแผนอุ้มไก่นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ จะเป็นสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นขุนแผนอุ้มไก่นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เป็นขุนแผนอุ้มไก่นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ เนื้อจะออกเป็นอมสีแดงนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ จะเป็นเนื้อออก ออกดำนะคะ เป็นเนื้อสีดำนะคะ เป็นขุนแผนอุ้มไก่เหมือนกันนะคะ หน้าตาปากจมูกนะคะ ชัดๆ สวยๆเลยนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ จะเป็นชุดขุนแผนนะคะ แถวข้างล่างนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขสิบสองค่ะ สิบสามนะคะ จะเป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะ จะเป็นขุนแผนอุ้มนางค่ะ เนื้อจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ หมายเลขสิบสามนะคะ เป็นเนื้อดินนะคะ หมายเลขสิบสามนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ กดตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ สาม สี่ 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 ค่ะ หมายเลขสิบสี่นะคะ ก็จะเป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะคะ เนื้อเก่ามากเลยนะคะ หน้าตาปากจมูกชัดๆสวยๆเลยนะคะ เป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ เนื้อจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ขุนแผนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นองค์สุดท้าย หมายเลขสิบห้านะคะ หมายเลขสิบห้า องค์สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเนื้อออกสีดำนะคะ จะเป็นขุนแผนอุ้มนางนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขสิบห้าค่ะ ค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี สิบห้า รายการนะคะ รายการละ สองร้อย บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ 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 ค่ะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดๆไปสำหรับเช้าวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ